ถ้าหากเราสามารถกำหนดรู้ใจคนอื่นได้ในวินาทีแรกที่พบหน้ากัน คงไม่มีใครต้องมานั่งเรียนรู้กันให้เหนื่อยแรง คงไม่ต้องมานั่งผิดหวังที่เชื่อคนผิด หรือมาเสียใจที่พูดอะไรพลาดไปทั้งที่ไม่ใช่เวลาที่ควรพูด ถ้าอยากรู้จักคนอื่นมากขึ้นจากรอยยิ้มที่เขาใช้ปิดบังจิตใจที่แท้จริง podcast นี้ตอบคุณได้ค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ สตรองสเต็ป Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ ก็ในเมื่อโลกปัจจุบันทุกอย่างมันเร่งรีบเร่งร้อนกันไปหมด ใครหน้าไหนจะมีเวลามานั่งเฝ้าสังเกตผู้คนที่ติดต่อด้วยมากมาย แต่ละคนก็มีความคิดมุมมองการรับรู้ต่างกัน กว่าจะรู้จักกันอย่างถ่องแท้คงใช้เวลาเป็นปีๆ แต่ถ้าจะสรุปเอาแบบง่ายเข้าว่า อย่างแรกที่ทุกคนมักทำไม่ต่างกันก็คือตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็น จากบุคลิกท่าทาง โดยแอบตัดสินใจไปเองว่าคนนี้ friendly ไหม น่าคุยด้วยไหม น่าคบไหม และก็ไอ้การตัดสินใจนี่แหละที่สำคัญมาก เพราะผู้คนใช้เวลาสั้นๆเองในการตัดสินว่าใครเป็นยังไง หรือใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองและแค่ครึ่งนาทีนี่แหละจึงกลายเป็นเวลาทองที่คุณจะสามารถสร้างความรู้สึกดีๆให้คนอื่นประทับใจคุณ หรือจะทำให้เขาคนนั้นรู้สึกแย่ตั้งแต่แรกพบเจอได้ทั้งนั้น มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เพราะคุณสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์ได้ง่ายๆ แค่จับให้ถูกจุด แค่ต้องรู้ต้องจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไงดี แล้วคุณก็จะสามารถสร้างอำนาจการต่อรองให้ทางฝั่งคุณได้อย่างไม่ต้องสงสัย แล้วมันต้องทำยังไงบ้างล่ะ เอาว่าจะเล่าให้ฟังค่ะ ข้อหนึ่ง ต้องรู้จักยิ้มปลอมๆ การยิ้มปลอมๆเกิดขึ้นได้ง่าย เป็นการแกล้งยิ้ม เป็นแค่การยิ้มแค่ที่ปาก ไม่ใช่ยิ้มมาจากจิตใจจริงๆ แต่ถ้าเป็นรอยยิ้มที่เกิดจากใจจริงแล้วนั้น มันจะแสดงออกมาทั้งรอยยิ้มและกล้ามเนื้อรอบตาที่จะยกขึ้น โดยกล้ามเนื้อรอบดวงตาจะยกขึ้นได้ก็เพราะจากอารมณ์ของผู้ยิ้มเท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่แกล้งยิ้มกล้ามเนื้อส่วนนี้จะไม่ขยับขึ้นตามปากนั่นเอง กล้ามเนื้อชุดนี้มันเป็นส่วนที่สมองของเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ต้องเกิดจากความรู้สึกมีความสุขจากใจจริงเท่านั้น ที่จะสามารถทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตายกขึ้นมาได้ และนอกเหนือจากนั้น เวลาที่คนคนหนึ่งจะแสดงถึงความสุขสุดๆ แบบสุดใจมันสั้นมากอีกด้วย มันมีแค่สี่วินาทีเท่านั้นเองพูดง่ายๆก็คือสมมุติคนคนหนึ่งรู้สึกสุขใจจนเผลอยิ้มจริงๆ ยิ้มแบบเต็มที่สุดๆ มันจะเกิดได้แค่สี่วินาทีเท่านั้นเอง ลองสังเกตเวลาทองนี้ดูค่ะ ถ้าคุณทำให้ใครมีความสุขได้และเผลอตัวยิ้มจากใจจริงได้ คุณกำลังทำถูกทางแล้วล่ะ อย่างอื่นก็ง่ายขึ้นอีกเยอะเลย ข้อสอง สังเกตยิ้มแบบที่คุณจะได้เปรียบให้ทัน เทคนิคอีกอันที่น่าสนใจ สมัยก่อนพ่อค้าชาวจีนจะสอนลูกหลานเอาไว้ว่า วิธีที่จะจับไต๋ลูกค้านั้นให้สังเกตจากม่านตาของเขาดู โดยดูว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าพึงพอใจกับข้อเสนอ ม่านตาพวกเขาจะขยายขึ้น ซึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นพ่อค้าเองอาจจะขยับราคาขึ้นอีกสักนิดก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แค่รู้เท่านี้มันก็ทำให้เหล่าพ่อค้าได้เปรียบคู่ค้าได้มากขึ้นแล้ว แต่ถ้าจะให้ระบุชัดเจนขึ้นอีกนิด ถ้าเรามีอารมณ์ดีใจสุขใจจนทำให้เกิดรอยยิ้มจากใจจริงขึ้นมา มันจะส่งผลให้ม่านตาเกิดการขยายขึ้น และอาจมากได้ถึงสี่เท่าจากปกติ โดยเรื่องเทคนิคปิดบังดวงตานี้มีเรื่องเล่ามาว่า ในอดีตตำนานว่าอริสโตเติล โอนันซิส นักธุรกิจการเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่มักชอบสวมแว่นตากันแดดเป็นประจำ ซึ่งหลายคนคาดเดาว่าเป็นเพราะเขาต้องการปกปิดดวงตาเอาไว้ เพื่อจะได้ติดต่อธุรกิจแบบสะดวกราบรื่นโดยไม่มีใครสังเกตดวงตาของเขาได้นั่นเอง ข้อสาม ต้องรู้จักใช้อาวุธสังหารบ้าง เทคนิคง่ายๆอีกอย่างที่คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งหลายใช้กัน ก็แค่ยิ้มนี่ละ ไม่ต้องแปลกใจไปหรอก แค่การยิ้มมันจะไปสำคัญหรือยิ่งใหญ่อะไรนักหนา เรื่องนี้มีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่าการยิ้มมีพลังทำลายล้างได้สูงมาก หรือสร้างความประทับใจได้นั่นเอง เพราะคนสามารถสังเกตว่าคุณยิ้มได้ไกลถึงจาก สี่สิบ เมตรนู่นเลยทีเดียว เขารู้ได้ว่าคุณกำลังยิ้มสดใสน่าประทับใจขนาดไหนมาตั้งไกลเลยทีเดียว นักมนุษยวิทยาสังเกตพบว่าหากเรามีการยิ้มเกิดขึ้น ความรู้สึกดีๆนี้ ผู้คนจะสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน เขารู้ว่าคุณกำลังมีความสุข ซึ่งตรงข้ามกับเหล่าอารมณ์หม่นหมองทั้งหลาย อย่างเช่น อารมณ์เศร้า อาการเหงา หรือกระทั่งความโกรธ เรื่องเหล่านี้คนอื่นต้องเข้ามามองใกล้ๆถึงจะเห็น เพราะงั้นอยากออร่าพุ่ง อยากเป็นคนน่ารัก และสามารถสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบแล้วก็ยิ้มให้มากเข้าไว้ ต้องรู้จักใช้พลังทำลายล้างในมือให้ถูกจังหวะ ยิ่งยิ้มจากใจได้ ยิ่งออร่าพุ่งนะ รู้ไหมล่ะ ข้อสี่ ผู้หญิงเปลี่ยนอารมณ์ได้ไวกว่าผู้ชาย ใครๆก็รู้ว่าผู้หญิงอารมณ์อ่อนไหวมากกว่าผู้ชาย เจ้าน้ำตา ช่างพูด ขี้อ้อน ขี้งอน ขี้หึง และอีกสารพัดอารมณ์ที่คุณผู้หญิงสามารถเป็นได้ และข้อมูลล่าสุดที่ต้องอัปเดตหนุ่มๆกันเอาไว้หน่อย มีผลการทดสอบทางจิตวิทยาในผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก พบว่าผู้หญิงจะสามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกได้ถึง หก รูปแบบภายใน สิบ วินาที โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด คุณคงอยากจะร้องแบบนี้ออกมา แล้วบรรดาชายหนุ่มจะต่อกรกับอารมณ์สาวๆได้ยังไงกันล่ะทีนี้ เอาน่าใจเย็นๆก่อนค่ะ อารมณ์สาวๆอาจจะเปลี่ยนไปมาได้เป็นเรื่องของเขา แต่คุณต่างหากที่สำคัญ ความเป็นธรรมชาติ ความจริงใจของคุณนี่แหละที่จะทำให้เธออารมณ์ดี อารมณ์คงที่น่ารักน่าทนุถนอม แค่เป็นตัวเองที่น่ารัก น่าคบหา และให้แน่ใจว่าเป็นคนซื่อตรง ซื่อสัตย์ต่อคนรัก แค่นี้รับรองบรรดาสาวๆต้องยิ้มจากใจจริง ยามเจอคุณแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลให้มากไปนะคะ สรุปก็คือ หากอยากจับไต๋ของอารมณ์ผู้หญิง คุณอาจทำได้ยากกว่าของผู้ชาย โดยเฉพาะหากใช้แค่เพียงดูที่ใบหน้าเท่านั้น ควรดูสิ่งอื่นประกอบด้วย เช่น การนั่งกอดอก การมองไปที่อื่นอะไรแบบนี้เป็นต้น ข้อ ห้า คนยิ้มเก่งมีเสน่ห์กว่าคนอื่น รู้หรือไม่ ปกติคนธรรมดาทั่วไปมุมปากเรามักจะตกลงเล็กน้อย เลยส่งผลให้หน้าตาดูเหมือนคนหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะให้ดี หากคุณอยากดูเป็นมิตร ดูน่าเข้าหา ติดต่อพูดคุยด้วย คุณต้องเอาเรื่องนี้มาปรับใช้ให้ถูกต้อง โดยควรยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย เหมือนคนอมยิ้มเล็กน้อย มันจะทำให้หน้าตาคุณ friendly ขึ้น ชวนมองและน่าคุยด้วยนั่นเองมันดูแลอากัปกิริยาท่วงท่าของคุณยามอยู่ที่ทำงานที่นอกบ้านเพื่อจะได้มีโอกาสดีๆเข้ามาได้ง่ายขึ้น อย่าได้เผลอตัวนั่งหน้าบึ้งล่ะ มันไม่ดี และนี่ล่ะ จิตวิทยาอ่านใจคน เทคนิคอ่านคนแบบง่ายๆจากรอยยิ้ม ยิ้มที่ใครๆก็คิดว่าไม่สำคัญอะไร ที่ไหนได้ มันคือประตูสู่ความสำเร็จอีกบานเลยนะ ก็ว่าได้ แค่รู้ทันเรื่องเล็กๆแค่นี้คุณก็สามารถสร้างเรื่องราวดีๆได้อีกมากมายแล้วล่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าใช่รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ